เทศบาลนครเชียงใหม่ร่วมกับปศุสัตว์จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์สินค้าปศุสัตว์ปลอดภัย เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนได้บริโภคอาหารที่ปลอดภัยและได้มาตรฐาน ชาวบ้านตำบลขัวมุงกว่า 30 ชีวิตเข้ายื่นหนังสือเพื่อต่อต้านการตั้งเสาสัญญาณ เกรงจะเกิดอันตรายต่อชีวิต เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีต้อนรับสมาชิกใหม่ลูกสิงโต ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ตั้งชื่อให้ปิงวังยมและน่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กับข่าวท้องถิ่นค่ะ วันนี้พบกันในวันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคม 2558 นะคะ พบกันในช่วงเวลาดีๆ แบบนี้ค่ะ เราจะได้นำข่าวสารเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบวันนะคะ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามไปพร้อมกันค่ะ ทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 9 แห่งนี้นะคะ คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทางเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะ ได้ร่วมกับปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ร่วมกันจัดกิจกรรมรณรงค์ในการที่จะลดปริมาณของสุนัขและก็แมวจรจัดในพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ประสบความสำเร็จค่ะ ซึ่งล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะคะ ทางเทศบาลนครเชียงใหม่และปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็ได้ร่วมกันอีกครั้งในการจัดโครงการอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ เป็นโครงการประชาสัมพันธ์สินค้าปศุสัตว์ปลอดภัยค่ะ เพื่อให้ผู้บริโภคได้มีความรู้ความเข้าใจในการที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์รวมถึงสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยได้รับมาตรฐานจากปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะ โดยเมื่อวานนี้ค่ะเวลาประมาณ 18 นาฬิกาที่ลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะคะ ก็มีนายสุรเดชสมิตเปรมค่ะปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์ประชาสัมพันธ์สินค้าปศุสัตว์ปลอดภัยจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการพัฒนาระบบการผลิตสินค้าปศุสัตว์ให้มีมาตรฐานถูกสุขอนามัย อันจะส่งผลให้ประชาชนได้เลือกซื้อสินค้าที่ปลอดภัยด้วยนะคะ โดยในพิธีก็มีการมอบเกียรติบัตรค่ะให้กับเจ้าของเขียงหมูและร้านค้าที่ได้รับมาตรฐานตามปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ และที่สำคัญค่ะยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ให้ผู้ที่มาร่วมงานได้ร่วมกันด้วยนะคะ นั่นก็คือการแข่งขันกินวิบากนั่นเองค่ะ โดยได้นำอาหารที่คัดสรรมาเป็นอย่างดีนะคะ สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการจัดงาน นั่นก็คือการจำหน่ายและผลิตอาหารปลอดภัยทั้งเนื้อนมไข่ค่ะ มาให้กับผู้เข้าแข่งขันได้ รับประทานกันนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่ได้รับความสนใจจากผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างมากทั้งชาวไทยนะคะเด็กเยาวชนค่ะรวมถึงชาวต่างชาติก็มาร่วมกันแข่งขันด้วยนะคะโดยการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นอย่างคึกคักค่ะใช้เวลาในการแข่งขันเพียง10 นาทีเท่านั้นนะคะก็ได้ผู้ชนะการแข่งขันค่ะและนี่ก็คือชมหน้าผู้ชนะการแข่งขันนะคะเป็นชาวเกาหลีค่ะเป็นชาวต่างชาตินะคะที่ให้ความสนใจที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะซึ่ง กรรมการตัดสินจากอาหารที่เหลือบนโต๊ะนะคะท่านไหนที่มีอาหารเหลือน้อยที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะค่ะรองลงมาคือน้องคนนี้นะคะก็เป็นเยาวชนอยู่เลยนะคะเป็นนักเรียนจากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยค่ะได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะหน้าตาก็แบบกินแบบผะอืดผะอมมากนะคะคุณผู้ชมก็ได้รับผลิตภัณฑ์จากเบทาโกรค่ะรวมถึงเงินรางวัลนะคะนอกจากนี้ในงานก็ยังมีการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์คุณภาพให้กับผู้ที่ผ่านไปผ่านมารวมถึงผู้ที่มาร่วมงานได้เลือกซื้อกันด้วยค่ะ ค่ะดูจากหน้าตาของผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนแล้วนะคะเรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันกินวิบากสมชื่อจริงๆค่ะคุณผู้ชมก็ได้รับความสนใจนะคะจากผู้ที่ผ่านไปผ่านมาเนื่องจากเมื่อวานนี้ก็มีถนนคนเดินวันอาทิตย์ด้วยนะคะจึงทำให้มีผู้ที่ไปร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ ข่าวต่อไปค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทางชาวตำบลขวามุงกว่า30ชีวิตค่ะได้รวมตัวกันที่บริเวณลานด้านหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อรอยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะกรณีที่มีบริษัทหนึ่งค่ะนำเสาสัญญาณของ True Move นะคะมาตั้งในพื้นที่หมู่บ้านของชาวบ้าน ซึ่งชาวบ้านเกรงว่าในอนาคตค่ะอาจจะส่งผลกระทบต่อด้านต่างๆได้โดยเฉพาะความปลอดภัยในชีวิตนะคะซึ่งก็ได้มารวมตัวกันค่ะที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเรียกร้องกรณีที่มีเสาสัญญาณ True Move เข้ามาตั้งในหมู่บ้านของตนเองส่งผลกระทบต่อชาวบ้านเป็นบริเวณกว้างนะคะทั้งชาวบ้านในหมู่ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 และที่ 9 ค่ะซึ่งที่ผ่านมานะคะชาวบ้านได้รับผลกระทบด้านพื้นที่การเกษตรและกังวลว่าในอนาคตคลื่นที่ใช้ส่งสัญญาณจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพโดยก่อนหน้านี้ชาวบ้านได้เข้ายื่นหนังสือต่อศูนย์ดำรงธรรมแล้วครั้งหนึ่งเพื่อขอให้บริษัทดังกล่าวยกเลิกการก่อสร้างโดยทางรองนาวินสินทุสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะในฐานะผู้รับเรื่องก็ได้ชี้แจงให้กับประชาชนทราบว่าเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะทางจังหวัดได้ออกหนังสือแจ้งไปยังเทศบาลตำบลขวามุงนะคะซึ่งถือเป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบในเรื่องนี้ค่ะและทางอำเภอสารภีด้วยเพื่อแจ้งให้ชะลอการก่อสร้างและให้มีการทำประชาคมกับชาวบ้านนะคะแต่หลังจากทางจังหวัดได้แจ้งไปพบว่า ในวันรุ่งขึ้นค่ะจนถึงวันนี้ทางบริษัทที่รับงานก็ยังคงมีการดำเนินงานต่อนะคะก็ไม่มีการชะลอการก่อสร้างชาวบ้านจึงเดือดร้อนค่ะคุณผู้ชมจึงได้เรียกร้องเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบนะคะหลังจากนั้นก็ได้เดินทางไปยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 โดยมีพันเอกพิสิทธิ์กันทใจหัวหน้ากองกิจการพลเรือนเป็นผู้รับเรื่องค่ะและชี้แจงถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนโดยจะมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบพื้นที่การก่อสร้างดังกล่าวนะคะพร้อมกับหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ
เทศบาลอนุมัติโดยที่ไม่ถามชาวบ้าน ชาวบ้านมาเดือดร้อนเพราะว่าหัวมุงครับ ชาวบ้านมาพูดหลังเทศบาลหัวมุงครับมาได้ถามชาวบ้านเลย แล้วชาวบ้านขออย่างเดียวคือขอประชามติให้ทำหรือไม่ทำก็บ่ทำ
ขณะเดียวกันค่ะทางสหพันธ์เกษตรกรภาคเหนือก็ได้มายื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เช่นเดียวกันนะคะหลังจากที่เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้มาชุมนุมและยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครั้งหนึ่งแล้วค่ะในครั้งนี้ก็มีการยื่นหนังสือเพื่อเรียกร้องให้ยุติปัญหาความขัดแย้งยุติการพิจารณาร่างพรบป่าชุมชนนะคะฉบับอนุกรรมาธิการที่ดินและป่าไม้ภายใต้คณะกรรมาธิการปฏิรูปทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยทันทีค่ะเพื่อให้ร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวนำไปสู่การปฏิรูปการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการกระจายอำนาจและการรับรองสิทธิชุมชนในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างแท้จริงค่ะ ค่ะในส่วนของการก่อสร้างเสาสัญญาณของ True Move นะคะก็จะต้องมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะว่าหลังจากที่ทางจังหวัดเชียงใหม่ได้ออกหนังสือแจ้งไปยังเทศบาลตำบลขัวมุงนะคะทางเทศบาลมีการประสานงานไปยังบริษัทรับเหมาหรือไม่ค่ะว่าให้มีการชะลอการก่อสร้างนะคะแต่ก็มีการก่อสร้างอยู่ค่ะซึ่งหลังจากนี้ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจกับ ทั้งทางบริษัทแล้วก็ ราษฎรในพื้นที่ดังกล่าวด้วยนะคะให้มีข้อยุติเกี่ยวกับในเรื่องนี้ค่ะในขณะเดียวกันเรื่องที่2ของทางสหพันธ์การเกษตรภาคเหนือนะคะก็ติดตามกันต่อไปค่ะว่าพรบเกี่ยวกับที่ดินแล้วก็โฉนดชุมชนนะคะจะเป็นไปในทิศทางไหนค่ะ ข่าวสุดท้ายในวันนี้นะคะต้องขอแสดงความยินดีค่ะกับทางเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีในโอกาสที่ได้รับสมาชิกใหม่เป็นลูกสิงโต4ตัวนะคะซึ่งวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะท่านสุริยะประสาทบัณฑิตนะคะรวมถึงท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่นางมนัญญาประสาทบัณฑิตและนายบุญเลิศบุรุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงผู้บริหารของไนท์ซาฟารีค่ะดร.สราวุฒิศรีสกุลนะคะปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครองค์การมหาชนค่ะได้ร่วมกันแถลงข่าวนะคะถึงการต้อนรับสมาชิกใหม่ลูกสิงโต4ตัวค่ะซึ่งทางผู้บริหารทั้ง4ท่านนะคะก็ได้ร่วมกัน อุ้มลูกสิงโตทั้ง4ตัวด้วยค่ะซึ่งสิงโตทั้ง4ตัวนี้เป็นสิงโตลูกผสมที่เกิดจากพ่อใจแอนสิงโตขาววัย8ปีและแม่อิ่มสิงโตธรรมดาวัย5ปีค่ะโดยลูกสิงโตทั้ง4ตัวมีตัวผู้2ตัวและตัวเมีย2ตัวนะคะสำหรับการออกลูกในครั้งนี้ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากเป็นการให้กำเนิดลูกครั้งแรกของพ่อใจแอนทำให้ลูกสิงโตมีลักษณะคล้ายแม่2ตัวและคล้ายพ่อ2ตัวส่งผลให้ปัจจุบันเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีมีสมาชิกสิงโตทั้งหมดจำนวน 23 ตัวค่ะเป็นสิงโตธรรมดา 21 ตัวและสิงโตขาว 3 ตัวและในวันนี้นะคะอีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ตั้งชื่อให้กับลูกสิงโตทั้ง 4 ตัวค่ะว่าปิงวังยมและน่านค่ะ ค่ะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่จะไปชมความน่ารักนะคะก็สามารถไปชมความน่ารักของลูกสิงโตปิงวังยมแล้วก็น่านค่ะชื่อใหม่นะคะที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้ตั้งให้นะคะได้ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะซึ่งชื่อนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญนะคะคุณผู้ชมถือว่าเป็นแม่น้ำสายสำคัญของประเทศไทยด้วยนะคะทั้งหมดนี้คือประเด็นข่าวสารในรอบวันนี้ค่ะติดตามข่าวสารในรอบวันกับข่าวท้องถิ่นได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ